สวัสดีครับ อ่าอยู่กับเรานะครับในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับวันนี้ อ่าเรามีกิจกรรมขี่ช้าง ไปอาบน้ำนะครับ ที่ลำน้ำชีบ้านตาทิศนะครับผม โดยมี แม่ FC นะครับขึ้นบนหลังช้างสองท่านนะครับแม่อ้อมกับ อ่าคุณแม่นิสา อ่ายักษ์น้อย บารมีก็มาด้วยนะครับนี่มาฝึกครับ
ฝึกอาบน้ำกับเขา
ฝึกเดินรับนักท่องเที่ยวนะครับผม อ่า อ่าบารมีเดินไปก่อนเลย อ้าวเดี๋ยวถาม ถามแม่เมนะครับเป็นยังไงเนี่ย อ่ะเป็นยังไงครับ ดีเนาะอ่าเดี๋ยวไปจุ่มน้ำดีกว่ากว่าเก่าครับ นี่ อ่าโอเคครับขอให้สำบายด้วยครับเด้ออ่ะ โอเคครับผม อ่า อ่าเดี๋ยวรอก่อนบารมี รอพี่ก่อน อ่า นี่ครับวันนี้ เราจะขี่ช้างไปอาบน้ำที่ ลำน้ำชี จะสนุกแค่ไหนครับเดี๋ยวเราไปกันเลยครับอ่า
ใช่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  ใช่ดูน้ำน้ำน้ำชีเลย น้ำชีให้คือเซ็งด้วยผม
เออ
โอ้ยใจแห้วเรา
เออ อ้าว ให้มีความสุขด้วยครับเด้อ อ่ะ เรายังมีรถนำขบวน ภาพชัดไหมครับ
เบอร์อยู่ โอเคแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปถึงจุดที่มีสัญญาณ
อ่า บารมีเอ้ยลูกเอา บารมีบารมี จับดีครับจับดี จับดีจับไป
โน้มตัวไปข้างหน้าโน้มตัวไปข้างหน้า
จับดี
ขยับมาขยับมาข้างบนบนเชือก
จับไปจับไปจับไป จับไปครับจับไปจับไป เอา บารมีบารมี
ยังยัง
เอาเป่าใส่กันตักเป่า เป่าอีกขอเป่าอีกขอเป่าอีก เป่าอีกเป่าอีก พี่มงคล มงคลกับงาเป่าเป่า ไอ้งามไอ้งามเป่างามเป่าลูกงามเป่าพร้อมกัน ไม่กอดไม่กอดเป่าเอา คุณนิสาคุณอ้อมหันมานี่ยกมือยกมือคุณนิสาคุณอ้อม หันมาหนึ่งสองสามโอเคมองกล้องมองกล้องโอเคสวย
โอ้สวยม
สวยสวย โอเคสวยทุกคนสวย เออโอเค
ยอดสุดยอด
โอเค
ตอนนี้เดินกลับนะครับ ตอนนี้เดินกลับแล้วสามหนุ่ม นะครับ ก็มีพลายงาม เด็กชายบารมีแล้วก็ เจ้าเขี้ยวเสน่ห์ครับผม เดินกลับแล้วสามเชือกนะครับ สวยงามมากครับวันนี้ ธรรมชาตินะครับผม ขี่ช้างอาบน้ำนะครับที่ลำน้ำชีบ้านตาทิศนะครับผม ยินดีต้อนรับนะครับผม เอฟ ซี นักท่องเที่ยวทุกคนทุกท่านเลยนะครับผม เอามองกล้องนะครับ เอามองกล้องนะครับผมอ่า โอ้ ซัมผู้สาวจีนในตัวนี้ ซัมผู้สาวประเทศจีนเลย <laughs> อ้าวแนมกล้องนะครับอ่าเป็นยังไงครับ อ่าทั้งร้อนทั้งเย็นเนาะบัดนี้ ไอ ไปแล้วครับ อ่ามาแล้วตอนนี้เรากำลังเดินเข้าหมู่บ้านนะครับ อ่า ว้ายสุดยอดหลายครับผม อ่า เมื่อนี้ นั่งแบบของเฮามีแต่โอ้ยงามงาม งามน้ำขาวน้ำครับ งามน้ำขาวน้ำเด้นี่ โอ้ยครับผม ดีใจหลายครับ ที่มา ร่วมกิจกรรมครับผม อ่า
กลายเป็นดาราเลยเนาะ
เออ คุณแม่นิสา
กลายดาราเลยนะ
ครับคุณแม่อ้อมเด้อนี่ ครับผม ก็ยินดีต้อนรับแม่ๆทุกท่านเลยนะครับผม
มันงามอันยังสั่งงานหรือสั่งสีดอสีดอ
สีดอครับผม
พันเตี้ยครับพันเตี้ย คนนี้ท่านสูงครับ
มันสีดอ สีเดา <laughs> อ่าสนุกมากครับวันนี้ อ่าเที่ยวให้สนุกนะครับ มุมนี้สวยนะครับผม อ้าวจอดนะครับเป็นยังไงเนี่ย สำบายดี สุดยอดเนาะมื่อนี้ โอ้ครับสุดยอดเลย <laughs> นวดเขาไม่ได้ว่าเจ็บดากเขาว่านวดดากไปน้ำอ่านวด นวดแผนไทย แผนโบราณแผนสร้างนวดให้ แม่นครับนี่ละนวดดากนวดเอวนวด ทุกอย่าง เออ ดีสุอยางนอนรับฝันดี อ่าไปครับ บิดผู้แน่ครับ โอ้นี่ไปว่าท่านใดได้นี่ ยังฉี่แตกอยู่เยี่ยวแตก อ่าหำหน่อยหำหน่อยไปหำหน่อยไป ไปหำหน่อยไป บ้านนิชาดาเด้อ อ่า อ้าว ตอนนี้ก็มาถึงบ้านนิชาดาแล้วนะครับวันนี้ พลายงาม อ่าเดิน เดินไปเลยครับอ่ากดไลค์หน่อยอ่าเดินไปตรงกลาง อ่า ไร่บ้านไร่นิชาดาครับ ทุ่งทุ่งปอเทือง แล้วก็ดาวเรืองครับผมคอสมอสนะครับ ขอให้มีความสุขกับการได้ขี่ช้างนะครับวันนี้ ข้ามไปเลยครับ นี่ สวยงามสวยงาม แต่หอยแต่หอยเจ้าขึ้นนั่งกองดากกินสัตว์แต่หอย เจ้านั่งตรงๆบ่ได้บ่
ตาหอยนั่งก็สวย นั่งเหน็บดากเป็นสีสีดวง ไอ้เป็นลิสีดวง เมื่อยแค่ไหนก็ต้องทน
สุดยอดมากครับวันนี้ บารมีงงครับ เอ๊ะทำอะไรเนี่ย สุดยอด สุดยอด บ้านนิชาดาครับผม ตั้งอยู่ที่บ้านตาทิพย์นะครับ ตำบลกระโพ อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับผม ยินดีต้อนรับ แม่แม่ เอฟ ซี นักท่องเที่ยวที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับ มาเยี่ยมชมและสัมผัสกันได้ครับผม กิจกรรมขี่ช้างอาบน้ำ มานอนพักรีสอร์ทที่บ้านนิชาดาครับ ก็มีช้างที่นี่ อยู่หกเชือกครับผม ก็มีพ่อใหญ่ SRITHAPTHAI เป็นเจ้าบ้านนะครับ สุพรรษา ต้นอ้อ พลายงาม บารมี สิริมงคลนะครับผม ความมีความสุขกับการได้ขึ้นช้าง นั่งช้าง ชมธรรมชาติแล้วก็ ขี่ช้างอาบน้ำในวันนี้นะครับผม เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับ อ่า พัดลมกังหันสวยมากครับผม
เออหันหลังลงเพราะว่าเดินแล้วก็ดึงเชือกมาเออนั่นแหละเอาเอาเอาหลังอ่ะเอาขวาเอาหลังเอาขาขวาพาดมาเออค่อยๆไหลลงอ่าอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ อ่าโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวค่อยลง
เป็นยังไงครับ
เจ็บตัว
<laughs>
ย่างขาที่เจ้า
เป็นยังไงครับผม
เจ็บหนักไหมพ่อ
โอ้ยว่าเจ็บดอกซ้ำนี่เขาว่านวดตัวนี่
แม่นบ่คันแอวใส่งานบ่ได้รับผิดชอบไปเด้อ
แมน โอ้ยรับอยู่ เออ
ปวดเอวแหมบ่เก่งเก่งอะไรจน
อ่ะ กอดกอดก่อนกอดง่วงก่อน
มันเก่งเนาะบ่เคยนั่งเนาะมันก็เลยเก่ง
นี่แหละครั้งแรกเป็นสิแหละอ่ะกอดง่วง สิริมงคล อ่ากอดง่วงกอดง่วง
อืม
อ่ามักหลายเด้อสิริมงคลเด้อลูกหละ อ่า อ้าวบารมีเป็นไงบ้างครับวันนี้
สบาย
สุดยอดเนาะ
สุดยอดเลยไม่กลัวอะไรเลยครับ
โอ้เก่งมากเลยบารมีนี่
กลัวแต่เสียงหมูนิดนึง
ฮะ กลัวเสียงหมู โอ้กลัวเสียงหมู
เบื่อแล้วไม่ต้องดม
อ่าขอบคุณพี่เปิ้ลนะครับ เมตตากล้องให้วันนี้นะครับ อ่า
พอ พอแล้ว
หาเขาจุ๊บหน่อย
อืม
เออเขาไม่ได้จุ๊บนานแล้วหลายเดือน
อืม โอ้ย
เออ
ดูหน้าค่ะ
ดูหน้าดิ
ลูกรัก
ครับขอบคุณพี่เปิ้ลนะครับ
ลูกรักโอเคลูกรัก
เอ้า
อย่าด้านหน้า
เอ๊ะ
อ่ายืนกันสามเชือกเลยครับ
เอ้า
มามามา
ไกลไม่ได้เพราะอย่ายืนรอ เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
อืมเป็นไรหรอก
ไม่ได้อยู่ เอ้า
อ่า
ใส่
ปากปากเปิดจะไปล้วงจุกจกปาก
ใจจำเลย
เอามาปิดคลิปกันครับผม
เอาเอาจะไปจกปากน้องทำไม
ปิดคลิปให้ก่อนจังน้อยมา
ไล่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  ไล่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 
มาปิดคลิปให้ก่อน
มาไปคลิปให้เพื่อนก่อน
ไล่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 
โอ้ย
ไหลไหลไหลสร้างไหลขี่ไหลเมียนไหล
มาไป
เอานั่งสาวไทยครับ
บารมี
ปิดคลิปให้ก่อนครับผม เมื่อนี้เนาะ
แต่ช้างแต่ช้างจะได้ไป
นี่ ผู้โชคดีได้นี่ สิได้มานที่ถือหวยรวยเบอร์กับงวดนานี่แหละหมูเจ้าสองคน แมนครับผม
เขาเจี๊ยบบ่แล้วเด้อ ฮะ
มีมีแต่ผู้บ่าวสร้างได้นี่ <laughs> ผู้บ่าวสร้างผู้บ่าวสร้างอ่ะ
มามายืนตรงนี้มายืนตรงนี้
อ่ะยืนด้วยกันเลยครับอ้าว
ไปบารมีมานี่มานี่
อ่ะประสานงวงเร็วประสานงวงประสานงวง
อะไรอีกแล้ว
เอาประสานงวงไม่เป็นไรเอาประสานงวงเร็ว
ประสานจากไหน
เอา
อะไรอยากกูทิ้งกูไม่ได้เรื่องมวย
เอาเดี๋ยวประสานงวงเก็บไอ้ปิดคลิปสวยๆอ่าเดี๋ยวออกมาก่อนครับแป๊บนึงเดี๋ยวให้เพิ่นประสานงวงก่อน อ่ะ
แหม
เออมาภาษา
เออเอา
มาดูหน้าพี่เปิ้ลปากพี่เปิ้ล
มังมังถอยขึ้นมังอาเจงอาอาอาบารมีนะถอยขึ้น
เดินถอยเดินไปเอามือมองชูนี่
เออ
โอ้ย
ถอยจีมังถอยจีเออ
โอ้ย โอ้ย
เออฉันคือเออถอยขึ้นเออเออเอาจุเลย
จูบะ
ประชานนี่แหละคอยเอาไอ้ไอ้หุดมุดจู้เออเอาเออเอา
เย้
วัยรุ่นทำไมวันนี้ กอดดีๆ
เฮ้ย
เย้
หอยไง
ไม่ผมสั่งได้อ่ะไปเลยครับไป
สั่งได้
กอดดีๆ อ่าอาบารมีเร็ว อ่านี่ครับผม อ้าว วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับวันนี้แม่อ้อมกับแม่นิสาเออสวยสวยแล้ว
โอเคโอเคโอเค
เออนี่แหละนี่แหละสวยงามมากเลย อ่าวันนี้ก็ขอมีความสุขมากนะครับขี่ช้างอาบน้ำวันนี้ที่บ้านนิชาดาครับ ก็ คลิปนี้ก็ ขอจบลงเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในช่องอะไรครับ
FAMILY SRITHAPTHAI
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายอ่า
สูงสูงครับเร็วเอาดิ ครับ